ให้พอเป็นผู้ขายจับหลังไว้รอกับเป็นผู้อันเก่ง
ดึงเด็กก็ดึงรถซองมันซื่อๆ ขาดไปรถ
งามน้ำคือทอดนะ
ครบบ่
ตรงนั้นที่มีอยู่ที่มันแบบ แต่ว่าเขาฟังไม่ได้ว่าของพ่อมันตายแล้วของเขาว่ามัน
ของไม่อะ ครบบ่
สองห้อยใส่ใส่น้ำนั่นมุ่น
ครบบ่
ครบ
มีอย่างแด
แล้วก็อัน
ขอใส่น้ำนั่นมุ่น
นะกินเจ๊กกะหึ่ง
ไม่
ค่อยๆค่อยๆ
หลายอันอยู่
หัวเปลี่ยนเด้
นี่
ตอนนึงเข้าบอก
เออ
เปลี่ยน
ตอนนั้นเขาเจ้าแบบเนี้ย
ครับ
โอ้นึงเขาเจ้าไปบนแหงอย่างนี้
ทาน
โอ้ยทางเขาบ่ฮงอย่างนี้
หากกันนึง
บอก
หากกันนึง
บอก
เอาไปเสียบเบิ่งดิ
เอาเสียบนี้เสียบมันเป็นกลมๆ หาเงินมาเนี่ยไปหามา เดี๋ยว
เก็บบ่ไปเอา
เดี๋ยวเอาดิ
เงินนะ
อันอย่าบอกไผว่าพ่อมีนะมันเป่าอยู่โมนี่บอกให้หนึ่งคือใบกระโดดมานิดนึง
กระมือหนึงหมดละเคอรี่เด็กไวเด็กส่งไว ค่าส่งตั้ง100เว้ย
ส่งมา
เอาเสียบอก โอ้
เอาก็ยังบอกอยู่
ให้ดี
เฮ้ยผ่านบ่
อ่ะ
ผ่านบ่
ผ่าน
ผ่านบ่
อืม
สิปิดนะ
ๆส่งให้ตักเบิ่ง